สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้มากินเม็ดกระบกด้วยกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณน้องสาวที่อุตส่าห์หอบหิ้วฝ่าแดดฝ่าลมมาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณยายนะครับที่อุตส่าห์นั่งผ่าฝ่าจะได้แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดจนได้ถุงขนาดนี้นะครับขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะครับก่อนอื่นเราจะมาคุยกันก่อนเรื่องเกี่ยวกับต้นกระบกนะครับกระบกนี่เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ๆมากๆนะครับจะมีลำต้นที่ตรงและสามารถที่จะใช้ได้ทั้งต้นเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะการนำต้นไปเลื่อยเป็นไม้กระดานเป็นไม้เนื้อแข็งที่สวยงามมากๆเลยนะครับและก็ยังสามารถที่จะนำไปเผาถ่านซึ่งจะให้ไฟแรงมากๆเลยนะครับสำหรับลูกของกระบอกนะครับสามารถกินได้ในขณะที่ลูกอ่อนๆและลูกที่กำลังเริ่มแก่ๆและก็ลูกที่สุกแล้วนะครับลูกอ่อนๆที่กำลังเริ่มแก่ๆเราสามารถที่จะเอาไปจิ้มกับพริกเกลืออร่อยนะครับมีรสเปรี้ยวหวานฝาดนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดสุกแล้วนะครับถ้าบางต้นนะครับหวานเจี๊ยบนะครับลูกก็จะหวานและก็หอมและก็เย็นนะครับส่วนเวลาที่เขาสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยให้เขาสุกจนเน่าแล้วก็ร่อนออกมาเหลือแต่เม็ดในแข็งๆครับเราก็มาผ่าออกมาสำหรับรสชาติของเม็ดในก็จะมีรสชาติคล้ายกับอัลมอนด์นะครับแต่ว่าก็จะไม่มันมากขนาดอัลมอนด์นะครับเพราะฉะนั้นกินก็อร่อยเอามาคั่วและกินดิบๆก็ได้นะครับคุณผู้ชมมาครับคุณผู้ชมครับ